อยู่กับผมอีกครั้งครับ เอ่อแฟบเกมเมอร์นะ โอเค ก็วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการ เอ่อ อัดหน้าจอนะครับ อัดหน้าจอแล้วไม่ใช่ต่อยนะครับ ต่อยนี่บรรลัยเลย โอ้โห โอเค ก็ขั้นขั้นตอนแรกที่คุณต้องมีนะครับ คุณต้องโหลดไอตัวนี้มาครับ โมบิสิตเนี่ยครับ นะครับ อันนี้นะครับ โอเค แล้วคุณก็ต้องอืม แล้วคุณก็ต้องไปโหลดอันนี้มาครับ นี่ครับ ที่มันเป็นรูปโทรศัพท์เนี่ยครับ นะครับ แล้วก็มีสายฟ้าเนี่ยครับ ให้คุณโหลดสองตัวนี้มานะครับ หรือไม่ก็พิมพ์ไปเลยครับ โอ้โห อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เอ้า พิมพ์ผิด นี่ครับ พิมพ์มาใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยครับ โหลดอันแรกมาครับ แล้วก็โหลดอันที่สามมาครับ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ พอคุณโหลดมานะครับ เครื่องช้าหน่อยครับ ของมันเยอะ คุณก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็คุณก็สมัครอะไรมันไป ถ้าเกิดคุณจะกดอ่านนะครับ คุณก็กดที่เนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ โอเคครับ เนี่ย มันก็จะเป็นการอัดแล้วก็มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ กดอัดก็กดตรงนี้ครับ นะครับ ถ่ายรูปก็ได้ โอเคครับ พอคุณจะหยุดคุณก็ กดตรงนี้ครับ อันบนสุด โอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อน นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์นะครับ ถ้า อยากติดตามคลิปทุกวันก็ เอ่อ กด subscribe ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ นะ ก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สอนลงไอ้นี้ด้วยเลยครับ แต่เพื่อนผมมัน จะอัดแล้วลง YouTube อะครับ อ่ะสอนลงด้วยเลย ส่ง อย่าดู อย่าดูความลับ อย่ารู้เอออย่ารู้ ตอนนี้เน็ตช้านะครับ ก็กด สำหรับแอปนี้นะครับก็ เป็นแอปของเฉพาะ Android เท่านั้น นะครับ นะครับดอยคำ นี่ดอยคำผม แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกวิดีโอของคุณครับ สมมติผมจะเอาตรงนี้ครับ โอเค คุณก็ใส่ชื่อไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ความ ความเป็นส่วนตัวคุณต้องกด สาธารณะครับ ไม่งั้น เนี่ย ไม่แสดง มันมันจะให้ดูแค่คนที่ทราบลิงก์นะครับ แต่ถ้าก็คือทุกคนสามารถพบและดูได้ ส่วนตัวคือคุณคุณเท่านั้นที่ดูได้นะครับ เสร็จแล้วคุณก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ แต่ผมไม่ลงครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ คนเพื่อนผมนะครับ ที่ชื่อว่าไอ ไม่บอกชื่อดีกว่า น่ะคงเข้าใจแล้วนะ โอเคครับก็จะบอกโปรเจกต์ใหม่ด้วยเลยก็คือ จะเนี่ยไอ Minecraft เนี่ย จะปล่อยละไม่ ผมไม่อัดแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะมีอันใหม่มา ไอ้มันจะเป็น ผม เป็น mod ด้วยนะครับ ผมลง mod ด้วย แต่เป็น mod อะไรนั้นเดี๋ยวไปดูเอาเองครับ แล้วก็มีแขกรับช่วยด้วยนะไม่ใช่ แขกรับเชิญนะครับ เป็นเอ่อ เป็นใครเดี๋ยวมาดูเอาเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแล้วแหละ จบจริงๆแล้วคราวนี้ ออกสิครับ YouTube ครับ โอเค ออกละ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ